เรื่องนี้ ผมขอรับรองว่าเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นกับผม รุ่นเก่าเล่าเรื่องผีเองครับ สมัยเมื่อ ผมยังเป็นเด็ก อายุประมาณเจ็ดถึงแปดขวบ และไม่เกิน สิบสอง สิบสาม ขวบนะครับ สมัยนั้นบ้านของผม ยังเป็นหมู่บ้านป่าก็ว่าได้ ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง โรงเรียนปิดวันเสาร์อาทิตย์ หรือปิดเทอม ผมก็ไม่มีทีวีดูเหมือนสมัยนี้ ไม่มีโทรศัพท์ไว้เล่นเกม มีสิ่งเดียวที่ให้ความบันเทิงหรือความสนุก กับเด็กรุ่นผมนะครับ สมัยนั้นก็คือ สวนร้างที่อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณหนึ่งร้อยเมตร สวนนี้เป็นสวนของครูซึ่งสอนผม ชั้นป สองในคราวนั้น มันเป็นสวนมะพร้าวที่เพิ่งจะติดลูก แต่เจ้าของ สวนก็ไม่เคยดูแลถากถางตกแต่งสวนเลย มันจึงกลายเป็นป่าย่อมย่อม แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นป่าทึบมาก พวกผมจึงใช้เป็นที่เล่นสนุกสนานกัน พอเหนื่อยก็หาผลไม้ป่ามากินกัน อาหุ่นแอปเปิล สมัยนั้น พวกผมไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก จึงมีแต่ผลไม้ป่าเช่น ชุมเมียง ซึ่ง เป็นภาษาใต้ พวกผมก็เรียกกันอย่างนั้นจริงๆแล้ว มันคือชำมะเลียง ซึ่งเป็นผลไม้ป่าที่พวกผมชอบมาก และหาได้ไม่ยากมันชอบขึ้นตามต้นยาง นาต้นใหญ่ๆแล้วก็ยังมีนมแมวลูกตาเป็ดตาไก่เป็นต้น เล่นเสร็จ พอจะกลับบ้านก็หาหน่อไม้รอบๆสวน ซึ่งเป็นไผ่สีสุก หนามเยอะมากแต่พวกเราก็ชอบหาไปฝากที่บ้านกัน เรียกว่า เป็นการเล่นโดยไม่เปล่าประโยชน์ และเมื่อเวลาล่วงเลยมาประมาณ สิบกว่าปี พวกผมก็ได้โตกันเป็นหนุ่มๆหมด ต่างก็แยกย้ายกันไปทำงานทำการกันที่อื่นๆ จนวันหนึ่ง ผมได้เดินทางกลับบ้านมาเยี่ยมบ้านและจะมาพักอยู่หลายๆวัน วันหนึ่งผมอยากจะเข้าไปเที่ยวในสวนร้างนั้นอีก เหมือนเมื่อตอนเด็กๆ แต่จะชวนเพื่อนก็ไม่มีใครเพราะเพื่อนไปทำงานที่อื่น กันหมดแล้วและยังไม่มีใครกลับมา จะชวนเด็กรุ่นน้อง ก็เกรงใจมันผมจึงคว้าหนังสติ๊ก ของน้องชายที่แขวนอยู่ข้างฝา ติดมือไปด้วย จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ กะจะเอาไปยิงนกหรือยิงอะไรหรอก แต่เพราะความเคยชินมากกว่า เพราะตอนเด็กๆพอจะเข้าป่าก็จะมีหนังสติ๊ก ประจำตัวกันทุกคน สวนร้างเมื่อตอนเด็กๆกับตอนนี้ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ทุกอย่างยังดูเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนไปบ้างก็ตรงที่ ต้นมะพร้าวมัน เริ่มจะสูง ขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างจะเยอะ รอบๆสวนซึ่งมีเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ ก็จะเป็นไผ่สีสุกกอโตๆเมื่อตอนเด็กๆพวกผมมักจะหักหน่อไม้ไปฝาก ให้แม่ทำอาหารกันเสมอ สวนนี้ยังดูร่มรื่นเหมือนเดิมเสียงนก ร้องกันเจ้ยแจ้ว มันฟังดูแล้วไพเราะสนอหูยิ่งนัก ผมคงจะเอาหนังสติ๊ก ไปยิงพวกมันไม่ลงหรอกครับ ผมเดินผ่านสวน ช่วงกลางซึ่งเป็นทางกว้างประมาณสิบเมตร มันเป็นทางตัดกลางสวน ชาวบ้านใช้เป็นทางผ่าน จากหมู่บ้านออกไปทุ่งนา ซึ่งอยู่อีกฝั่งของสวน เส้นทางนี้เป็นทางโปร่งไม่มีต้นไม้ หรือไม้เล็กๆขึ้นเลย ด้วยเพราะเป็นทางเดินของชาวบ้าน มาแต่โบราณแล้วก็อาจเป็นได้ ทางเดินเป็นดินทรายสีขาวละเอียด ตอนเด็กๆพวกผมชอบ ตรงทางเดินนี้มากพวกเราถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่าบนทาง ทรายละเอียดมันเย็นเท้าดีจริงๆ ผมเดินไปเรื่อยๆฟังเสียงนกแล้วก็มองสิ่ง ต่างๆคิดถึงเมื่อคราวยังเป็นเด็ก ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเช่น ยางนาขนาด สองถึงสาม คนโอบ มีหลายต้นมากมะขามสองสามต้น ก็ใหญ่ๆทั้งนั้นคาดว่าน่าจะมีมาก่อนผมเกิดเสียอีก ต้นจามจุรีก็ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ๆผมยังจำได้ทุกต้น ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงตรง ผมเดินไปจนสุดสวน แล้วก็วกกลับ ทางริมสวนอีกฝั่ง ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกัน ตอนที่ผมเดินเข้ามา แต่ไอ้ตอนที่ผมจะวกกลับนี่สิ มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งกับผมเข้าไอ้แล้ว ผมยังเดินชมต้นไม้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม แต่ป่ากลับไม่เหมือนเดิม ผมหยุด เดินแล้วหันไปดูรอบๆสวน ที่มันเคยชินตา มันกลายเป็นป่าที่แปลกตาไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับผม ป่าที่เคยชินตามันกลับเป็นป่า ที่แปลกตาไปหมด ต้นไม้ทุกต้นเหมือนกับว่า ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนอย่างนั้นแหละ ผมเริ่มใจเสีย พยายามมองหาต้นมะขามเปรี้ยว กับต้นจามจุรีต้นใหญ่ซึ่งมันอยู่คู่กัน คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สังเกต สังเกตได้ให้ที่สุดในสวนนี้แล้ว แต่มันหายไป มันหายไปไหนทั้งๆที่ผมคิดว่า มันน่าจะอยู่ตรงจุดที่ผมกำลังยืนอยู่ แต่มันก็ยัง เห็นแต่ต้นไม้ที่แปลกตาซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ดี ผมนึกขึ้นได้ ยังมีอีกสวนซึ่งเป็นสวนที่ติด กับสวนมะพร้าวที่ผมกำลังยืนอยู่ ซึ่ง ต้นมะพร้าวก็หายไปหมดแล้วไม่รู้มันไปอยู่ตรงจุดไหนของสวนหมด สวนข้างๆเขาเรียกว่า พังสายหมาน เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ก็พอๆกับ สวนที่ผมยืนอยู่ แต่ที่ไม่เหมือนกัน พังสายหมาน มันเป็นดินลุ่ม เกือบทั้งสวน จะเป็นเนินดินก็รอบๆสวน กว้างประมาณสิบเมตร ส่วนกลางสวนเป็นดินลุ่มฤดูฝน น้ำจะขัง บ้านผมเรียกว่าพัง มันก็คือสระนั่นเอง แต่มันไม่ลึกมากพอหน้าแล้งน้ำก็แห้งเป็นแบบนี้ทุกปีจนถึงปัจจุบันนี้ ตอนผมเด็กๆผู้ใหญ่บอกว่า อย่าเข้าไปเล่นในสวนพังสายหมานเด็ดขาด เจ้าของสวนเขาเลี้ยงผีไว้เฝ้าสวน พวกผมกลัวกันมาก ยิ่งเห็นขนำเก่าๆมุงด้วยจากใบตาล ตั้งอยู่บนเนินดินริมสระ ด้วยแล้วพวกผม ยิ่งเชื่อสนิทเข้าไปอีก ก็คิดว่าขนำเก่าๆนั้น คือที่อยู่ของผีนั่นเอง พวกเราไม่เคยเข้าไปเล่นกันเลย ได้แต่มองดูจากสวนมะพร้าว นี่แหละ เพราะฉะนั้นสวนพังสายหมานซึ่งเป็นสวนโล่ง ผมจึงพยายามมองไปดู พังสายหมานแต่ทำไมมันไม่มี หันไปดูทุกทิศทุกทาง ก็เห็นแต่ป่าแปลกตาเต็มไปหมด ผมขนลุกซู่ ใจเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หูเหมือนจะแว่วว่าได้ยินเสียงแหบเล็กๆพูดออกมาว่า เข้ามาทำไม ออกไปซะ ผมยิ่งขนลุกเหงื่อแตกไปทั้งตัว ผมประมาณเอาว่าทิศข้างหน้าผม น่าจะเป็นทางออก ซึ่งก็น่าจะเป็นทิศใต้ ทางที่บ้านของผมตั้งอยู่ ผมจึงรีบบุกป่า ต้นไม้เล็กๆที่ขึ้นจนหนาทึบ สูงราวเอวของผม ผมบุกไปเพราะความตกใจพวกเถาไม้ที่มีหนาม ซึ่งมันละเกะละกะกับพวกไม้เล็กๆมันบาด ทั้งบาดทั้งเกี่ยวผม จนแสบแขนขาไปหมด แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้สึกเจ็บหรอก ผมบุกไปอย่างนั้นทั้งที่ไม่เห็นทางออกเลย คิดโทษตัวเองตลอดทาง ว่าไม่น่าเข้ามาเลย ใจก็ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย บ้านผมอยู่ทางทิศใต้ของสวนร้างแห่งนี้ ผมจึงมุ่งหน้าบุกไปทางทิศใต้ และแล้วเหมือนฟ้ามาโปรด ผมเห็นข้างนอกเป็นทุ่งโล่ง นั่นหมายความว่า ผมกำลังพ้นออกจากสวนร้างแห่งนี้แล้ว เมื่อเห็นอย่างนั้นผมก็รีบขวาดงหนามดงไม้ที่มีเถาวัลย์พัน เกาะแน่นจนผมต้องรีบมุดทั้งถีบทั้งดึง จนกระทั่งหลุดออกมาได้ เมื่อมายืนอยู่ข้างนอก ซึ่งเป็นทุ่งนาแต่ช่วงนี้หน้าแล้ง จึงไม่ได้มีการปลูกข้าว ผมจำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด ผมมองเข้าไปในสวนร้างนั้น ผมก็จำได้ แล้วก่อนหน้านี้ทำไม ผมจำอะไรไม่ได้เลย แล้วทางออกในสวน ก็มีเยอะแยะแต่ทำไมผมต้องมุดป่าดงดึก ทึบออกมาด้วย ทำไมผมไม่เห็นทางออกทั้งที่ ทางออกก็โล่งไม่มีต้นไม้ใบหญ้า และความกว้างของทางเดิน ซึ่งออกจากสวนก็กว้างประมาณสิบเมตร ทางเดินมันตัดสวน ล้างจนเป็นสองส่วน มีส่วนทิศเหนือกับทิศใต้ ตอนผมเข้าไป จากทิศใต้ไปทิศเหนือ ขากลับก็กลับจากทิศเหนือมาทิศใต้ ผมไม่ได้หลงทิศ เพราะผมรู้ว่าทิศไหนอยู่ ด้านไหน ผมออกจากป่าได้ ก็ออกมาตรงบ้านผมเลยแต่ถอนอยู่ในสวนล้าง ผมผ่านทางออกมาได้ยังไง ดูตามภาพครับ ผมเดินมาจาก ด้านทิศเหนือ แล้วมาออกป่าทิศใต้ หมายความว่าผมต้องเดินผ่านทางโล่ง แต่ตอนนั้นผมไม่เห็นทางโล่ง แต่ผมเห็นแต่ป่ารกทึบตลอดทาง จุดนี้แหละที่ผมสงสัยมาจนทุกวันนี้ ท่านล่ะครับเข้าป่าแล้วเคยเจอแบบผมกันหรือเปล่า เดี๋ยวนี้สวนนี้เจ้าของสวน เข้ามาสร้างบ้านและล้อมรั้วหมดแล้วครับ ผมกลับบ้านเมื่อไม่นานผมยังเดินไปมองดูอยู่ห่างๆเพราะไม่สามารถ เข้าไปได้เหมือนแต่ก่อน ใครเคยเจอแบบผมก็ช่วยบอก ตอบผมหน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้น ครับ
เมื่อฟังจบแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ เรื่องหน้า สำหรับ วันนี้สวัสดีครับ